โอเคทุกคนก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยละกันนะครับผมวันนี้เราอยู่เกม
Yeah
Minecraft ใน Minecraft เอาชีวิตรอดใน part ที่
วู้ฮู้วู้ฮู้วู้ฮู้
32 กันแล้ว
เย้
ถูกปะ
ใช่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 
ไม่เคยจำอ่ะไม่เคยจำไม่เคยจำผมไม่จำอะครับผมไม่จำอะครับ
32 แล้ว 32แล้ว32แล้วเอาดูเราไม่เคยจำมือ
โอเคทุกคนต่อจาก part ที่แล้วเนี่ยครับผมก็มีน้องๆเนี่ยเข้ามาคอมเมนต์กันหลายมากเลยนะครับผมว่า
เออ เอ้ยว่าไงวะ
พี่เวฟครับผมชอบโฆษณาช่องพี่มากเลย
โอ้
คื
เย้ย
อผมเป็นคนที่ซีเรียสกับการที่จะโฆษณา คือผมไม่ได้โฆษณาเพื่อที่จะให้เอาใจลูกค้าหรือว่าเอาใจคนที่มาจ้างนะครับ คือที่ผมทำโฆษณาออกมาเป็นการ์ตูนหรือแอนิเมชันเนี่ย เพราะว่ากลัวใจ เด็ก
<laughs> อะไรคือกวนใจเด็กวะ
ผมเอาใจทุกคนด้วย
อ๋อ
ก็ขอบคุณทุกคนมากเลยผมที่ เป็นแบบพี่เวฟครับผมชอบขอบคุณทุกคนมากที่เข้ามาชมกันด้วยแล้วกันนะครับ
เออ
thank you เนาะแล้วก็เมื่อวานมีน้องบอกว่าพี่เวฟครับทำไมพี่ลงคลิปช้ามากเลยโทษทีครับพอดีกูตื่นสายทุกคน
ไอ้ชิคกี้นี่มันฟาร์มแมลงสาบด้วยว่ะไอ้อะไรนะผับแมลงสาบ
ลืมพาไปดูเลยนี่ทุกคนตอนนี้ผมได้ทำผับแมลงสาบเสร็จแล้วดู
มาเร็ว เย่โอเคอย่างเท่
ตื่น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 
แหม
ตื่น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 เห็นปะคือมันจะมีแมลงสาบที่เต้นอยู่ข้างล่างกับเต้นอยู่ข้างบนแล้วแบบมีแบบสีอย่างนี้เลย
เย้
เฮ้ยเดี๋ยวผมลืมเลย
อะไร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 
ผมอ๋อเปล่าพี่ไม่ลืม
เฮ้ยมาดูดิมาดูบ้านมาน้ำพี่ดิมา
กูลืมเลยปะวะไปบ้านน้ำพี่อยู่ตรงไหนอะ
220เดี๋ยวลบ967 เด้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 
เฮ้ยไปสร้างอะไรไว้ตอนไหนเนี่ย
โอ้เพิ่งมาสร้างเมื่อวานนี่ไงเอาดู เนี่ย
-900โอ้โหไกลแท้ว่ะ
เอามันติดทะเลไงมันจะได้แบบ
อ๋อพี่อยากสร้างอะไรที่มันติดทะเลบ้างเถอะ
มันจะได้อยู่กับธรรมชาติใช่มันธรรมชาติ
อ๋อ900ทุกคน
เออ
900แล้วไปอีกเท่าไหร่ ต้องไปฝั่งนี้สิ
200 200 เป๊ะๆเด้เด้เด้
อ่ะมาเดี๋ยวบินไปดูพี่ไหนวะ อะไรเนี่ย
เจ้ยไปกันล่ะไปกันล่ะไปกันล่ะ
ไอเดี๋ยวแท่นวาร์ปอ่ะเดี๋ยวแท่นวาร์ปอ่ะ
อยู่ข้างล่างดิอยู่ข้างล่างดิเด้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 
ไหนแท่นวาร์ปดูดิเฮ้ยมันมาแอบสร้างตอนไหนทุกคนมันเสกปะเนี่ย
เด้เด้ อยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่าง ไอ้เด้ เคยผมไม่เคยเสียครับ
ไหนมาน้ำอ่ะ
เด้เด้เอาดูหน่อยดูหน่อยมันไปกองอะไรอยู่ตรงนี้ตอนแรกนึกว่ามันจะว่ายเต็มนี้
ไหนวะ ไม่ไหน
ดู นั่นน่ะอยู่ฝั่งนู้นน่ะ
อ๋อเนี่ยนะมาน้ำ
เออมันไปกองอยู่ตรงนั้นน่ะ
อ๋อมีมา <laughs> กูลงมาดูในบ่อเลยเฮ้ยมีมาดามอ่ะทุกคน
เออ
อันนี้พี่จับมาใส่เองเลยเหรอ
ใช่ทีละตัวทีละตัวนะฮะดูดิเป็นไง
โอ้ พี่เฮ้ยเขามีจินตนาการเหรอทุกคน มีน้องคอมเมนต์บอกว่าพี่เวฟครับ
อะไรวะ
ช่วยตั้งชื่อเดี๋ยวนะผมจดไว้อยู่ทุกคนช่วยตั้งชื่อ กบที่เกิดใหม่ว่าต้าหน้าโง่เลย
กบที่เกิดใหม่ว่าตานางโง่โอ้โหอะไรวะเนี่ย
คือพี่ว่าเราควรเลิกที่จะตั้งชื่อด่าก่อนเนี่ยเพราะว่า
เออ
บางคนที่เขาชื่อต้าเหมือนกันเนี่ยเดี๋ยวเขามาด่าพี่เขาจะว่า
ใช่ใช่ไอ้มึง save ยังเนี่ย
คือแบบกูไม่เกี่ยวมึงด่ากูทำไมไอ้ชิบหาย
มึง save ยังมึง
อะไรอย่างเงี้ย
save ยัง
เสียบแล้วเสียบแล้วเสียบแล้ว
โอโอเคย้าย
เรียบร้อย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 ครับเอาแล้วมึงมาสร้างอย่างนี้แล้ว
กลับบ้านกลับบ้าน
part นี้กูจะสร้างอะไร
เอาก็ดีไงทำไปดีไงไอ้บ้านประวาน
บ้านประวานมีน้องไม่บอกว่าเวลครับสร้างบ้านประวานให้ดูหน่อย
เออ ใช่เป็นตู้ปลาใช่ปะจะให้ทำเป็นตู้ปลาใช่ไหมหรือไม่ไง
แล้วก็มีน้องบอกให้ผมไปจับนี่แล้วพี่ เฟรม
โอ๊ย เนี่ยเราเนี่ย <laughs> เนี่ยดูดิดูดิ ดูมันฆ่าเราอีกแล้วดูทุกคนดู
คนเหี้ยเลยโดนไก่ตีตาย
มึงก็บ้าแล้ว
คนเหี้ย โดนเนื้อกระต่ายย่างตีตาย
โอ้
โอ้ กูเดี๋ยวผมว่าต้องถอดชุดว่ะพี่
บอกแล้วเรามันเทพเจ้ามันแตะกันไม่ได้เออ
กูถอดชุดก่อนกูว่ากูถอดชุดก่อนทุกคน
ดูดิทุกคนดูดิ
ผมว่าผมจะไม่ใส่ชุดครบเซตแล้วไม่งั้นกูต่อยพี่กูตายแน่ๆขอต่อยไปดิ
เนี่ย มันไปชัดนะอะไรเนี่ยเออเอ้ยเอ้ยเยอะเยอะอยู่เยอะอยู่
เยอะเหรอ
เอ้ยไม่เยอะไม่เยอะ
กูเหลือแค่รองเท้าเอามือให้กูถอดอีกชิ้นกูไม่เหลืออะไรตอนเนี้ย
เราดูเอ้ยไม่เยอะแล้วไม่เยอะไม่เยอะไม่เยอะเลยไม่เยอะเลย
แล้ว ไม่แล้วโอเคโอเคจะได้ปลอดภัยปลอดภัยกันไป มีน้องคอมเมนต์บอกว่าพี่เวลครับจะไปจับไอตัวเฉาก๊วยเพิ่มได้ไหมแล้วให้ตั้งชื่อว่าชากังลาว
เฮ้ยคนแย่เลย ชากังลาวโอ้โห
เรายังไม่มีพึ่งทุกคนเรายังไม่ไอ้นี่ไม่ได้ใช่แล้วก็มีน้องๆบางคนเนี่ยผมที่คอมเมนต์กันเข้ามานะบอกว่าพี่เวฟครับบ้านมีปมหรือไงหรือว่ามีปมอะไรแต่เด็กหรือเปล่าทำไมชอบแกล้งพี่เฟรมจังก็บอกไว้ก่อนเลยว่ามันคือการแสดงนะครับทุกคนนะ
เฉาก๊วยชากังลาว จบจบจบ เออแกล้งอะไรครับไม่เคยอะครับไม่เคยแกล้งใช่ปะ
คือ มันคือการแสดงใช่ทุกคนต้องแยกแยะว่าคอนเทนต์เอาสนุกใช่ไหม
เออ
คือเราก็แกล้งกันเฉพาะในนี้แล้วก็เพื่อเอาความสนุกสนานของคลิปวิดีโอเท่านั้นนะครับถ้าออกไปข้างนอกกูจะไปแกล้งมันยังไงครับทุกคน
ใช่ เออเนี่ยกูอะแกล้งมัน
นั่นแหละมาโอเคเดี๋ยวนี้ part ที่พี่เฟรมเราจะทำอะไรนะพี่ที่พี่พูดไป
เออไว้ไอ้ให้ไอ้ตามใจเด็กดิที่เด็กบอกว่าให้สร้างตู้ปลาวาฬอ่ะ
มีน้องๆบอกว่าอยากให้เราสร้างตู้ปลาวาฬนะทุกคนเดี๋ยว่วันนี้เราจะมาสร้างตู้ปลาวาฬกันทุกคนคือเป็นตู้ที่ผมว่าเราน่าจะต้องสร้างแบบ
เออ ใช
อภิมหาใหญ่
โอเคไอ้กระจกเรามีเยอะพอดีเลยเวฟดูดิกระจกบิส 1,200
เราจะสร้างไป เรา จะสร้างไว้มีอะไรนะ
1,200กระจกอ่ะ
เอากระจกเป็น1,200 นี่พี่เราจะสร้าง
เออ ฮะ ตรงไหนวะตรงไหนวะ
ไปทางนี้พี่นี่สร้างไป
โอ้โหโอ้ยโอ้ยโอ้ยไหนไหน
คือผมว่าผมอยากจะได้เป็นแบบ
โอ
ตู้ปลาแบบลอยฟ้าอะไรอย่างเงี้ย
้ เฮ้ยเย้ดุนมีอะไรเบียคอน
คือแบบว่าให้เราบินมาบ้านแล้วเรามองเห็นตู้ปลา
อ๋อตู้ปลาเลยเหรอ
คือแบบว่าเวลาเราบินมาบ้านให้เราแบบมองเห็นตู้ปลาอะไรอย่างเงี้ยทุกคน น่าจะเป็นอะไรที่
อ๋อ
<laughs> พุ่ง เราจะสูงไหมเอาสูงประมาณนี้ไหม
โอ้เออสูงเกินแล้วทำลอยฟ้าใช่ไหม
เดี๋ยวผมว่าเราจะทำเป็นฐานต้นไม้ด้วย
อ๋อทำต้นไม้เหมือนกันแต่ทำลอยฟ้าก่อนว่างั้นเถอะ
ทำเป็นฐานเพราะมีน้องบอกพี่เวฟครับไหนบอกว่าจะสร้างบ้านแบบต้นไม้ไง
อ๋อนี่แหละนี่แหละ
ก็เลยเอาโอเคก็ได้เดี๋ยวเราจะสร้างเป็นฐานต้นแบบต้นไม้ในที่แบบทุกคนขอมาแล้วทุกคน
เปลี่ยนแนวบ้างเปลี่ยนแนวบ้าง เบเบด
โดดได้แบบโคตรพริ้วอ่ะแล้วก็ทุบ เดี๋ยวเราต้องเคลียร์บล็อก เราต้องเคลียร์บล็อกเฮ้ยพี่เฟรม
ฮะ
มีอะไรจะขอพี่
ว่าไงวะ
นอนกันเถอะ
นอนเถอะไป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 
ทำงานไม่ได้มันมีตัวหาอะไรไม่รู้มากวนกูเนี่ย
มาดู
นอนทุกคน
แล้วเราจะสร้างเป็นแบบไหนกระจกไหมหรือไงพี่จะได้ไปใส่กระจก
คือเหรอ อ้าวกูโดนตีเฉยเลย
อะไรอะเกิดอะไรขึ้นน่ะ
ไอ้บ้ากำลังจะหลับอยู่แล้วหลับก่อนู
มาด
เช้าเช้าก่อนแล้วเข้า let's go come on
โอ้แล้วแล้วแล้ว
เช้าเออ
แล้วแล้วเอ้า
เนี่ยเราแค้นน่ะทำไมเราเป็นคนนิสัยเงี้ย
เราไม่ได้แขนเราไม่ได้แขนนะดูดิ
เนี่ย เราแค้นอ่ะเราแบบเวรต้องระงับด้วยการไม่จองเวรเนี่ยพี่เฟรม
มันจะสะกิดเฉยๆสะกิดเรารีบตื่นดีกว่าอะไรเงี้ย
กูไม่ได้ใส่เกราะแล้วพี่กูไม่ได้ใส่เกราะแล้ว
มันไม่ควรตายสิตีธรรมดาเองนะเว้ย
เนี่ย ทุกคน เนี่ยเวรต้องระงับด้วยการต้องจองเวรอ่ะพี่เฟรมดูดิทุกคน เนี่ยเราแค้นอ่ะแค้นไปเรื่อยเลยอ่ะโอ
เขียนอะไรไม่ได้เขี้ยน
แล้วขวานกูหายด้วยอะไรวะเนี่ย
อะไรหายอะไรหายนะ
ขวาน
โดนดูดิเดี๋ยวมันจะโทษเราทุกคนแล้วมันก็ยึดขวานเรา เดี๋ยวดูดิ
เอ้ยเดี๋ยว
แย่แย่แย่
กูเพิ่งหยิบขวานมาเมื่อกี้สีแดง
ไอ้ไม่มีผมมีสีเหล็กของผมเหล็ก
เนื้อกูก็หายด้วย
เนื้ออะไรโอ้โหเนื้อก็อยู่นี่เนื้ออยู่นี่
เนื้อกระต่ายด้วยกู limited edition
ไอเนื้ออยู่นี่เนื้ออยู่นี่เนื้ออยู่นี่
แล้วไอ้นั่นอ่ะขวานอ่ะ
ขวานมีแต่ขวานเหล็กอันเดียวอ่ะประสิทธิภาพหนึ่งด้วย
โอ้ ทุกคนดูดิ ของกูหายอ่ะทุกคน อะไรครับเนี่ย
เอ้ยอาจจะตกไปก็ได้เนี่ยตกไปตามรอยตามรอย
เฮ้ยเจอตกวะ
เอาดิไปเอาเนื้อกระต่ายไป
เฮ้ยกูเจอแล้ว
บอกแล้วเห็นว่าดูไม่ใช่ขบวนของเวฟทำไม
ตกจริงด้วยทุกคนตกจริงด้วย
พี่ไม่ใช่คนแบบนั้น
ตกจริงด้วยจริงด้วยแต่ตอนแรกกูคิดว่ากูสีแดงมานะหรือว่ากู
เราขบวนสีอะไรวะ
คิดไปเองวะน่าจะคิดไปเองแล้วทุกคนน่าจะอันนี้แหละปะเดี๋ยวเราไปดูดีกว่า <laughs> มีน้องบอกพี่เวฟครับทำไมมึงลืมง่ายจัง ก็ต้องมีอ่ะทำไมมึงลืมง่ายจังวะ เฮ้ยยังไงผึ้งผึ้งตัวนี้เราก็จับไปเห็นเอ้แต่ว่าเราอยากจะทำฟาร์มผึ้งก่อนไป
อ๋อฟาร์มผึ้งก่อน
แต่ตอนนี้เราเอ้ย เฮ้ยเดี๋ยวนะผมว่าเราไม่เอาดีกว่าผมไม่เอาเป็นต้นไม้ละ
เอาแบบไหน เป็นแบบไหน
ผมว่าเราสร้างเป็นเมฆดีกว่า
โอ้เมฆแล้วก็มีปลาวาฬอยู่ข้างบน
ให้แบบตู้กระจกที่ลอยอยู่บนเมฆ
น่าสนนะเรานะแต่ตอนนี้
เนี่ยตู้กระจกที่ลอยอยู่บนเมฆตรงนั้นจะเป็นอะไรที่เวอร์
เดี๋ยว เหมือนว่าเราจะปิดเมฆนะ
เหี้ย ไม่หมายถึงเมฆอะเมฆที่เราสร้างเองอะ
โอ้ไม่จะดูก่อนแก
เอาแบบเขาเรียกว่าอะไรอะ เอาแบบขนแกะมาทำ
เอาไม่จะได้รู้ว่าไอ้เมฆมันสูงขนาดไหนอ๋อเมฆสูงสูงจังวะ
ไม่จำเป็นพี่ไม่จำเป็นไม่
อ๋อ
ต้องเปิดก็ได้ไม่ต้องเปิดก็ได้เนี่ยเราจินตนาการเมฆเอา
ผมแหลกอะ จินตนาการเอาเลยเลย
<laughs> เราได้สร้างแล้วเราน่าจะต้องจินตนาการเมฆกันแล้วแหละ นี่แต่ว่าเราจะต้องมาปูฐานก่อนคือน้องบอกว่าอยากได้เราสร้างที่เลี้ยงปลาวาฬยักษ์
เรา เลี้ยงปลาวาฬไปจะคาดปะ
ได้ทุกคน เราจะเลี้ยงฝูงปลาวาฬอยู่ในนี้พี่เฟรมว่างปะ
เช่ทำอะไรปะ
ต้นไม้ข้างล่างไปทุบออกให้หมดได้ไหม
ทำไมอะ
มันเกะกะ
ข้างล่างเนี่ยนะ
เออโอ้โห
เฮ้ยจัดไป เออโอเควะ
ว่าแล้วกระจกไม่พอ <laughs>
มีกระจกพอดิอยู่ในตัวพี่เป็นร้อย
เออรู้แต่ว่าใช้เป็นล้าน <laughs> กระจกอะไม่น่าพออยู่ในตัวพี่เป็นร้อยอะแต่ว่าใช้กระจกเป็นล้าน
เดี๋ยวกูใส่ขึ้นกันไปนึง
คือแบบโคตรเยอะ
เอ้ยนะเอาหน้าเอาหน้าเอาหน้าเราต้องทำได้สิเวฟเราต้องทำได้
ไอ้เราจะสร้างแบบใหญ่เบ้อเร่อเท่อท่าเลยใช่ไหม
ใช่ใช่ใหญ่เลยแบบอลังการงานสร้าง
ผมว่าเราควรที่จะทำ เอาขนาดนั้นเลยเหรอพี่
อลังการเลยเหมือนแบบบ้านต้นไม้เห็นปะเราต้องไปน้อยหน้าเว้ย
โอ้ไม่เอาได้ไปทุกคนจัดไป
ไม่ใช่ไม่ใช่อะไรมึงสร้าง
ไม่เราต้องสร้างด้วยกันเราต้องสร้างด้วยกัน
เอาละ
เราสร้างดูดิไม่เห็นทุกคนดูดิ
โอ้ โอ้อดสบายเลยกู
เฮ้ยเราต้อง มันหมดเท่าไหร่วะเนี่ยโอ้โหแป๊บเดียว
ทำไมอะไม้ยังหมดเยอะเหรอ เฮ
ไม้หายแบ้บ วับวับอ่ะโอ้ยมันจะแม่ละครับเนี่ย
มึง ไม่ เกินไปมึงเกินไปโอ้โห
เอามึงพูดเองอ่ะเฮ้ยกูทำไงวะ
กูก็นึกว่าจะทำเป็นกระจกให้มองจากข้างล่างขึ้นบนได้
ไม่คือเราไม่ได้เอามองจากข้างล่างขึ้นข้างบน
โอ้
เราทำแบบนี้แหละพี่แล้วก็ทำเป็นชั้นกระจกแล้วก็ข้างล่างเรายังไงเราก็ต้องปิดเมฆอยู่แล้วเพราะข้างล่างจะต้องเป็นเมฆที่แบบ
เอ้ยไม่ใช่เลยนะเว็บชั้นต่อไปเราต้องเป็นดินนะไว้ปลูกพวกสาหร่ายได้ด้วย
ใช่ผมรู้
โอ้
คิดมาแล้ว
เย
แต่ตอน่เนี้ย
ได้เป็นเดียนนะ
มันใหญ่มากเลยพี่
ใหญ่ใหญ่ใหญ่ดิ
นี่แหละเราอลังการงานสร้างกันดู
เรา เวอร์เราเวอร์
เอ้ยมึงสร้างหาอะไรเยอะขนาดนี้วะเนี่ย โอ้มันคือพระเจ้าจันเลยทุกคน
เดี๋ยว
สี่แล้ว
มันสร้างข้างบนเดือดร้อนอย่างข้างล่างอ่ะข้างล่างนี่แบบดำปืดเลยทีนี้
ที่ผมบอกให้พี่เบย์นี่ก็ตรงนั้นแหละเพราะว่าข้างล่างมันจะดำ อันนี้ก็วางไปฮะวางไปวางไป วางผมไม่แน่ใจว่าบล็อกจะพอหรือเปล่าเดี๋ยวเราลองอีก
ไปลองดู
น่าจะโอเคบล็อกพอ เรียบร้อยตอนนี้เราได้มาเป็นพื้นที่แล้วที่เหลือก็แค่ใส่กระจก
จบ อู้
ซึ่งไอ้กระจกเนี่ยผมว่านะเราต้องใส่มหาศาลแน่เลย
ใช่มาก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 แต่เราใส่ง่ายมันใส่ง่ายอยู่มหาศาลก็จริงแต่ใส่ง่าย
เพราะว่าเรา ใช่ทุกคนต่อให้เรามีกระจกมหาศาลมันก็ถือว่าใส่ง่าย
ใช่เดี๋ยวเราเผาก็ได้แป๊บนึง
เราจะเอาความสูงของอันนี้จะต้องสมดุลกับไอ้ตู้นะ ตู้ปลา
ใช่
เดี๋ยวข้างในนี้ผมว่าเราควรที่จะมีบ้านไหมมีบ้านเราอยู่ข้างใน
บ้านงั้นเหรอก็ดีนะเป็นบ้านใต้น้ำ
มีแบบบ้านอยู่ข้างล่างอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวนะอันนี้เรา
ชมวิวด้วยชมวิวด้วย
ขอวัดกันนะทุกคนนะ ผมไม่แน่ใจว่ามันจะสูงพอหรือเปล่าเดี๋ยวขอบินมาฝั่งนี้ก่อน
ชุบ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 
สูงพอสำหรับตู้ปลาไหมก็ ถ้าเราทำก็แค่นี้ก็น่าจะสูงพอแล้วแหละ
ใช่
ที่เหลือเราไปแล้วก็จะมาวางอย่างนี้ โอ้โห บอกเลยว่ากูจะเปลืองงบประมาณกระจกมากๆแต่ว่า1,000 อันพอว่ะพี่
พันอันเหรอใช่เหรอ
กระจก1,000 อันน่าจะพอนะทำน่าจะไม่ได้เสียเยอะขนาดนั้น1,000 อันน่าจะเลยโอ้โห
เรามี1,200เลยนะ
เรามี 1,200 เหรอ
ใช่
ตอนนี้น่าจะหมดไปแล้ว500มั้ง ยังไม่ได้ <laughs> ยังไม่ได้ถึงครึ่งเลยว่าหมดไปแล้วนะ 500
โอ้ my god โอ้ ไม่ไหนเราจะเอาถังมาใส่น้ำอีกแล้วทุกคน
เฮ้ย หมดแล้วพี่เฟรม
เฮ้ยจริงจัง
ยังไม่ได้ไปไหนเลย
โอเคนี่กูต้องไปนั่งเผากระจกเลยทุกคน
ดูดิ โอ้ย ล่วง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 เนี่ยเราจะใส่ไป
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
โอ้ เป็นกระจกที่ ค่อนพ่อค่อนแม่เปลือง
เปลืองมากๆเลยทุกคนดูดิ
โอเค
มันมีไอเตาเผากระจกโดยเฉพาะไหม
ก็เดี๋ยว
<laughs> มันจะสะดวกกับเรามากเลย
โอ้ no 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 no
เออเสียใจเสียใจ
เฮ้ยมันไม่มีเลยอ่ะทุกคน หมดแล้วหมดแล้ว
เออ
หมดแล้วพี่หมดแล้ว
โอ
ตอนนี้
้
เดี๋ยวนะผมว่าเราต้องแยกกันเทียบก่อน
ใช่
แอปเปิลยังไม่มีใช่ไหมยังไม่มีให้เก็บมีอะไรอีกอ่ะมีทรายมีให้เก็บทรายบ้านเรามีเยอะไหมอ้าวหาย
ทรายบ้านเราหมดแล้วพี่เอาไปใส่นู่นหมดแล้ว
อ๋อโอ้ยเหลืออยู่ไม่กี่บล็อกอ่ะโอ้ยชิบหายแล้วทุกคน
อืม
ของมันเหมือนต้องใช้เยอะมากอ่ะ
ใช่แต่เราวับไปทะเลทรายได้แป๊บเดียววับไปทะเลทรายไปฟาร์มแป๊บเดียว
เดี๋ยวเรา warp ไปทะเลทรายก็ได้พัดก่อนมีน้องบอกว่าพี่เวฟครับลาพีทมึงเป็นคนทิ้งนะ
อืม อ้าวชิบหายแล้วเว็บดี
โทษพี่โทษพอดีผมไม่ได้ตั้งใจพี่ผมไม่ได้ตั้งใจ
ดูดิแย่ว่ะ แย่ว่ะนะโทษคนนั้นโทษคนนี้
ผมผิดไปแล้วผมผิดไปแล้วผมผิดไปแล้ว
เนี่ยเรา เนี่ยกูผิดอีกเนี่ยกูผิดอีกเนี่ย
<laughs> ว้ายมึงก็ถูกตลอดแหละเอาถูกไปเลยให้ชนะ
เออ ต้องอย่างนี้ดิ
ให้ชนะให้ชนะให้ชนะชนะไปเลยชนะไปเลย
เออแน่นอนแน่นอนแน่นอนอยากได้ชนะอยู่
เดี๋ยวเก็บมาทุกคนเดี๋ยวผมว่าเดี๋ยวขอไปฟาร์ม
แพ้มาตลอดแล้ว ใช่
กระจกก่อนแล้วกันนะทุกคนนะผมว่าเราต้องใช้เวลาในการฟาร์มกระจก
อืม
โคตรนานเดี๋ยวกลับมาตอนเราฟาร์มกระจกเสร็จ
โอ้ย นานมากเป็นชั่วโมงอ่ะ ใช่
ใช่เราน่าจะต้องฟาร์มกระจกเป็นชั่วโมงเลยทุกคนไป
ทุกคนใช่นะ
let's go ลุยเรียบร้อยแล้วนะทุกคนตอนนี้พี่เวฟก็ได้หากระจกมาแบบโคตรเยอะ
เออ เยอะขนาดไหนวะ
คือแบบว่า คือแบบขนาดขั้นที่ว่านั่งฟาร์มอยู่ประมาณ
เออ
ครึ่งชั่วโมงได้ทุกคน
ใช่เหรอ
คือฟาร์มนานมากพี่มึงได้กี่บล็อกมึงได้กี่บล็อก
ใช่เหรอ เดี๋ยวนะตอนที่เราหยุดฟาร์มไอ้ตอนที่เราบอกจะฟาร์มอ่ะมันตี 1ไม่ใช่เหรอตอนนี้ตี 3แล้วครับ ตอนนี้ตี 3แล้วครับครึ่งชั่วโมงก็บ้าแล้ว
<laughs> นี่แหละทุกคนมันคือเหตุผลที่ทำไมพี่เวฟถึงลงคลิปแค่คลิปเดียว แค่กูจัดคลิปกูก็ตี 3ตีอะไรแล้วเนี่ย
เออ ตี 3 6 นาทีแล้วเนี่ย
เริ่มอัดคลิปตอนตี 1ตอนเนี้ยเท่าไหร่ตี
เออ
3ทุกคนโอ้โหเป็นอะไรที่แบบฟาร์มอันยาวนานแล้วกว่าจะได้นอนตอนไหนครับ6 โมงเช้า
ใช่ เห็นใจกันบ้าง อ่ะตี 5 6 โมงเออนั่นแหละ
<laughs> บางวันนี่คืออะไรรู้ป่ะพี่
เออเออประมาณตอนไหนวะ
บางวันนี่ตอนประมาณ6 โมงเช้าผมลุกขึ้นไปซื้อปิ้งไก่กินก่อน
โอ้ต้องไปไก่กินก่อนแล้วก็ก่อนนอนมากันเถอะ
แล้วค่อยกลับมานอน
โอเค
อย่างนั้นจริงๆนะเว้ยโอเคตอนนี้พี่เบมได้กระจกกี่อันแล้วพี่
เออ ประมาณ2,000กว่า
เย้2,000เลย
แน่นอนแน่นอนแน่นอน
เฮ้ยทำไมเขามีเยอะจังวะเสกมันล่ะ
โอ้ โหเสกกูเผาดูดิล้อมวงเลยตอนเนี้ย
เฮ้ยทำไมเขารวยวะทุกคนนะ
เผาแบบล้อมวง
มาเดี๋ยวพี่เวฟก็จะมานั่งทำไอ้ของที่พี่เวฟฟาร์มมาได้เหมือนกันนะครับผมพี่เวฟก็ได้ประมาณน่าจะ
ใช่
2,000 หรือ 3,000 อันน่าจะได้นะ ใช่แต่เราก็ทำได้เยอะเหมือนกันนะทุกคนนะเดี๋ยวเรามารอดูที่ว่าพี่เฟรม
อืม ใช่ใช่ หืม
เอาตรงๆเลยป่ะ
ว่าไงวะ
จากใจผมเลยป่ะ
ว่าไงว่าไงว่าไง
กระจกที่พี่มีอ่ะ
ไม่พอ
ไม่จำเป็น
ทำไมวะ เนี่ยเราดูดิทุกคนมันหลอกให้เราฟาร์มมันหลอกให้เราฟาร์มฮะ
ผมว่านะพี่ แก้วของผมนี่มันก็ นะ
เกินพอ
ผมว่าแก้วของผมนี่มันก็น่าจะเต็มแล้วนะพี่นะ
ไม่อันนี้พี่สำรองไงพี่สำรองไปทำอย่างอื่น
อ๋อสำรองไว้ใช้รอบหน้า
เวลาเราไม่ต้องไปนั่งฟาร์มแบบนี้
อ๋อจะได้แบบใช้รอบหน้า
เออ
โอเคทุกคนสังเกตเดี๋ยวผมให้ดูอะไรไว้ทุกคนสังเกตตรงนี้ทุกคน
ที่กว้างไอ้เฉยไม่ใช่หรอก
VVF เว็บพุงตกมาจากที่สูง
โง่ไอ้ทุกคนโง่ดูดินะดู
<laughs> เขาเรียกว่าผิดพลาดทางเทคนิค
อ๋อไม่ได้อยู่ ตัวแตกไปเลยหนึ่งที
ไม่คิดว่าจะตายบ้าเอ้ยโดดปุ๊บแบบลืมไปเลยว่าตัวเองใส่ชุดเกราะแค่ชิ้นเดียว
ดีนะแถวบ้าน ก็บอกให้ใส่หลายๆชิ้นไปเลยแต่อย่าตีกันแค่นั้นเอง
กูก็จบไม่
ทำไมวะ
ผมไม่อยากฆ่าคุณ
โอ้ย
ไม่อยากไปทำร้ายคุณแล้วให้คุณตายแล้วมาโทษผม
โอ้ย
no no no
โอ้ยพระเทพบุตร <laughs> พระเทพบุตรเอ้ย
คือ เดี๋ยวก็มาหาว่าแบบมึงฆ่ากูอีกแล้วเว็บ อะไรอย่างเงี้ยคือมันไม่ใช่พี่เฟรม
เราไม่ว่ากันเราไม่ว่ากันพี่ไม่ใช่คนแบบนั้น
มึงว่าไม่มึงว่าพี่มึงว่า
เอาเหรอ ทำไมวะกูแค้นตรงไหนกูไม่เคยแค้นกูไม่เคยแค้น
บางวันแบบ ใจอ่ะที่แบบเราไม่ได้ตั้งใจก็มาหาว่าเราทำร้ายร่างกายดูดิทุกคน
กูผิดอะไรวะ
คนอย่างมึงมันไม่เจริญหรอกไอ้คนจะเฟรมอ่ะ
กูผิดอะไรเนี่ย
พี่เอากระจกไว้ที่บ้านแล้วพี่ไป
ได้
เดี๋ยวเรามาดูดีกว่าว่ากระจกที่เหลือของพี่เฟรมแล้วก็ของพี่มันจะมีทั้งหมดกี่บล็อกแล้วทุกคนนะ
จะว่าไปพี่จะไปกลับไปไงเดี๋ยวได้
ผมว่าน่าจะประมาณ 5,000 บล็อกไป 5,000 บล็อกนี่ก็น่าจะได้อยู่นะ
คิดแป๊บ
5,000 บล็อกแต่ผมว่าผมน่าจะเหลือน้อยแล้วผมเอาไปสร้างหมดแล้วอ่ะ
อ๋อไม่เป็นไร
ผมน่าจะเหลือน้อยผมไปสร้างหมดแล้วอ่ะอ่ะ
ปั๊บ
เราเอาของเราสร้างโอ้โหดูดิมันไม่มีแบบพี่เฟรมมันไม่มีสร้างอะไรทุกคนดูดิดูดิดูดิเนี่ยฟาร์มก็ฟาร์มช้าฮัลโหลอะไรไม่รู้
อะไรวะ อะไรครับผมฟาร์มอยู่ดิหมู่บ้านทะเลทรายของผมเนี่ยเอาด
บ้านเทตายวะ
ู ผมมีบ้านส่วนตัวฮะ
พี่เฟรมเดี๋ยวเรามาดูนะผมมีอะไรฮึบ
นะ
ผมมีอยู่ในหีบประมาณ
อู้
3,800 บล็อกพี่
เค
3,800 บล็อก
ในเว็บพี่มีให้เบิกเต็มที่
แล้วก็ วางทั้งหมดอีกก็น่าจะประมาณ น่าจะเกิน 5,000 บล็อกแล้วที่ผมวางไปทั้งหมดอ่ะ
เหลือเท่าไหร่ อ๋อ
ถ้ารวมกับข้างในนะ
เยอะอยู่เยอะอยู่เยอะอยู่
ก็ถือว่าเยอะนะครับไป
นี่เราสามารถใส่กล่องเนี้ยได้เว้ยเนี่ย
ไหนอะ
ในเนี้ยมีอยู่ 2,000 ที่พี่ถือ
ใช่หรอ
เออเอาไปวางดูเอาไปวางดู
จริงจังปะเนี่ย เอ้าแล้วมึงไม่บอกกูแต่แรก
กูบอกแล้ว
มึงก็หลอกให้กูขนตั้งนานโอ้ยดอก
เอา ไม่พี่เพิ่งรู้ความสามารถนี้ไง
โอ้โหทุกคนดูดิดูดิไม่รู้ไม่แบ่งปันเลย กูก็ไม่รู้ตั้งนานมาเดี๋ยวเราเอาเดี๋ยวอันนี้ไม่เกี่ยวเดี๋ยวเราจะนำดินนะครับผมไปใส่ข้างในให้จนเต็มไว้ทุกคน
กูเพิ่งรู้ อะไรวะ ใช่เอ้ยใส่แป๊บเดียว
คือตอนดับแรกเนี่ยเราจะใส่ดินก่อน
เดี๋ยว
แล้ว
นี่กูต้องมาฟาร์มดินอีกเลย
ไม่ฟาร์มดินเรามีดินเรามีดินเรามี
โอเคโอเคโอเคตกใจตกใจ
เอางี้พี่ไปฟาร์มทรายได้ไหมฟาร์มทราย
ทรายงั้นหรือมีเยอะอยู่นะ
มีทรายเหลือป่ะมีทรายเหลือป่ะ
โอ้พี่ทรายไม่เหลือแล้วอะ
เฮ้ยต้องฟาร์มต้องฟาร์มไม่เหลือไม่ได้
มีอยู่ทำไมวะ
เราต้องการทรายเพราะว่าไฟทรายเนี่ยจะโปะข้างบนสุดไง
เดี๋ยว อ๋อปลูกข้าง
คือเราจะทำให้แบบว่ามันสามารถมองเห็นชั้นนี้ได้ไง
โอ
แบบมอง้เห็นชั้นของแผ่นดินข้างล่างอะไรอย่างนี้
เหมือนชายหาดกันเด้อ
เออใช่มันต้องแบบดูสวยดูเท่ไปก่อนทุกคน
เท่ เท่ว่ะทุกคน
ผมจะพยายามสร้างมันดูแบบว่าดูเหมือนจริงที่สุดเว้ย
มันจริงว่ะ
เราจะสร้างให้มันดู
โอเคยึดเป็นหนึ่ง
สมจริงอยู่เนาะปึ๊บ
โอเค
เรียบร้อย <laughs> แล้วก็ถามว่าเราสร้างอย่างนี้เสร็จแล้วเราทำยังไงต่อนะครับเราก็จะมาสร้าง
บ้านลง
เป็นเขาเรียกว่าเป็น ชั้นของดินแล้วกันเนาะ
โอเค ใช่ใช่ใช่
ชั้นของ เราต้องใส่ชั้นของดินใต้ทะเลไปด้วยนะทุกคนนะ
ทำให้มันมีมิติ
ทำให้ข้างล่างมันมีมิติแล้วก็เดี๋ยวเราค่อยเอาสา
ไม่ใช่
หร่ายอะไรอย่างเงี้ยมาปลูกเว้ย
ใช่
ก็น่าจะ work กว่าที่เราจะทำเป็นแบบว่า
ปุ๊บ
น้ำโง่ๆนะครับเพราะว่ามันคือที่ตั้งโชว์พระเจ้าอ่ะคุณเลือกมา
เย้ยที่ตั้งโชว์พระเจ้าอ่ะ
โอ้โคตรเยอะเดี๋ยวนะ
ชอบคำนี้มากเลย จึ๊บ
เอามาเพิ่มเอามาเพิ่มแล้วเดี๋ยวเราต้องใส่ปกข้างบนอยู่แล้วนะเราไม่ต้องไปใส่เยอะนะทุกคนนะ คือ เราจะทำเป็นแบบโง่ๆไว้แต่ละมุมแค่นี้ก็น่าจะ work แล้วเราจะทำให้แบบว่ามองเห็นแค่ฝ่ายเดียวก็พอแล้วนี่
เย้ เอาเยอะขนาดไหนทรายเอาเยอะขนาดไหน
ไปเอาซะประมาณเต็มตัวพี่อ่ะ
เต็มตัวชิวๆเต็มตัวชิวๆไหวชิวๆผมมีที่ใส่อัตโนมัติอยู่
เอ้ยไหวปะครับไหวปะครับไหวปะครับ เฮ้ยชิวๆปะครับ ใช่ปะครับใช่ปะครับ
ได้ดอนได้ดอนได้ดอน
ไม่ใช่ว่าเวฟคุณช่วยนะเวฟอะไรก็ได้นะหรอกเวฟคุณช่วยกูหน่อย
เดี๋ยวกลัวในเตาเผากูนี่แหละ
โอ
เยอะ
้
อะไรวะ
โอ้ my god เดี๋ยวนะ ชิบหายแล้ว
อะไรวะอะไรวะอะไรวะ
โอ้ไม่นะทุกคนนะ โอ้ผิดพลาดทางเทคนิคในการทำ
อะดูดิทุกคนดูดิ
โอ้ ยมันมีรอยรั่วตรงไหนอะทำไมกระจายแบบปะ ไอ้บ้า
ลอยรั่ว
แล้วอยู่ทำไมมันกระจายมาทุกคน ไม่ได้จะทำให้มึงกระจายกูจะทำให้มึงแบบ
เฮ้ย
นอน โอ้โหสร้างโง่
เดี๋ยวอะไรคือมีรอยรั่วครับอะไรคือมีรอยรั่วเนี่ยฮะ
ไม่คือพี่ไม่เข้าใจผมหรอก
เย้ยไม่เข้าใจแล้วไม่เข้าใจ
พี่ไม่เข้าใจผมหรอกแล้วกูต้องมานั่งขุดดิน เยี่ยม very good ทุกคนเป็นอะไรที่
ดีมากดีมากดี มาก
very good แล้วจะมืดแล้วด้วย อ่ะเดี๋ยวกู
นอนก่อนดีไหมนอนก่อนดีไหม
แป๊บหนึ่ง นอนเหรอนอนดินอนนอนนอน
ใช่นอนแป๊บแป๊บแป๊บโอเค
นอนตรงไหน
กูนอนบ้านลุงนี่แหละ
โอ้เกือบตาย
ไปนอนบ้านลุงดีแหละ นอนซะ
เรียบร้อยเช้า
ปุ๊บโอเคแล้วก็กลับบ้าน
โอ้โห เหี้ยแล้วกู
กูเบื่อการตื่นไอ้กลับมาบ้านแล้วแบบมันไหลลงตรงนี้มากเลย โอเค
ก็ไม่รู้สินะ
เป็นชั้นดินว่ะ
ก็ไม่รู้สินะ
นี่อะไรเนี่ย
ทุบบอกช่วยดิช่วยดิ เออเดี๋ยวจะปิดข้างใน
จุบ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  เป็นชั้นดินเราทำปราสาทข้างในไหม
เฮ้ยไม่เอาขี้เกียจ
อ๋อดูไหนว่าทำบ้านไม่ใช่เหรอข้างในอ่ะหนึ่งหลัง
โอเคเรียบร้อยตอนนี้เราก็จะได้เป็นพื้นที่ประมาณนี้แล้วก็งานต่อไปสิ่งที่เราจะต้องทำหลักๆเลยเว้ย
ไหนวะ
คือการโปะทรายทับอีกแค่ชั้นหนึ่ง
ทรายทับอีกชั้นหนึ่ง
เออใช่ทรายทับอีกชั้นหนึ่ง
โอเคเยอะแยะเลยวะดูก่อนอันนี้ใส่กระจก
ปากนะพี่
นี่ทรายไป
อ่ะบอกกูทำไมอ่ะ
กู
เอาไว้ให้กูทำไม บ้าเอาไว้ผมทำไมคำเนี้ยอยู่ๆก็เอาทรายไปโยนให้ผมเฉยเลยทุกคน
เฮ้ยดูดิ ทุกคนดูดินึกว่าจะทำ
<laughs> ไม่ผมมีงานของผมที่จะต้องทำพี่เฟย์
โปะยังไงวะโปะทับให้หมดเลยเหรอ
ใช่ใช่คือโปะทับฉันให้หมดเลยห้ามไม่เห็นดินเลย
อ้าวชิบหายละ
เออ มาเดี๋ยวต่อไปครับผมสิ่งที่เราจะต้องใช้ต่อไปนะผมจะเป็น
ชิบหายละ
สาหร่ายเว้ย
ทิ้งไป
สาหร่ายเนี่ยจะช่วยทำให้น้ำเนี่ยนิ่งแล้วก็ไม่ใช่เป็นหลุมดูดนะทุกคนนะ
อ๋อ
ดูหายใจก่อนนี่สาหร่ายนี่เราจะต้องใช้จำนวนมากเพื่อที่เราสิได้แบบว่าเอาสาหร่ายพวกเนี้ย
เดี๋ยวทิ้งไป
เขาเรียกว่าอะไรอ่ะไปทำให้น้ำมันไม่ใช่น้ำไหลลงอ่ะ
เขาเรียกอะไรวะ
คือมันจะปรับสมดุลน้ำอ่ะทุกคนเอาง่ายๆ
นั่นแหละ โอ้
สาหร่ายจะช่วยปรับสมดุลน้ำได้นะครับเราจะเอาเจ้าสาหร่ายเนี่ยไปแบบจำนวนเยอะมากเพราะว่าเราจะต้องปลูกสาหร่ายทุกบล็อกข้างใน คือเข้าใจไหม
เข้าใจ
เราจะต้องปลูกสาหร่ายข้างในทุกบล็อกเพื่อที่จะให้มันปรับแล้วเราค่อยมาทุบสาหร่ายออกทีหลังเว้ย
โอ้โห
แล้วตอนนั้นเราก็จะ
ผมคิดมันลึกล้ำ
สาหร่ายเต็มแม่น้ำไปหมดเลย ใช่แล้วกูก็จะแหลกมากๆด้วยทุกคนมันจะเป็น
ทรายถมนี่หมดเลยใช่ไหมไม่ให้เหลือดินเลยใช่ไหม
งานที่ ใช่ทรายถมไม่เหลือดินมันจะยากอะไร
โอ้ชิวๆครับถ้างานแบบนี้
มันไม่ได้ยากเลยหรอกพี่ทำได้
ไม่พี่แค่งงพี่กลัวทำผิดไม่ใช่หรอก
ผมรู้ว่างานง่าย แล้วงานยากอะพี่ผมรู้ว่าพี่ทำไม่ได้
ฮะ <laughs> ดู
โอ้เอ้ยเดี๋ยวอ๋อ
ไม่ได้เหรอ
เนี่ยฟาร์มมันทุกคน
ฟาร์มอะไรวะ
<laughs> อ๋ออยู่ไม่ไกลจำทางได้แล้ว
อะไรวะฟาร์มอะไรวะ
ไอ้ที่แม่น้ำพี่ไอ้ตัวเลี้ยงตัวนั่นน่ะ
โอ้มาน้ำมันนะ
แม่น้ำอยู่ไม่ไกลไม่ไกลไม่ไกล
อยู่ไม่ไกลอยู่ใกล้
อ่ะต่อไปครับผมทุกคนเราจะต้องใช้ดินอ่ะเดี๋ยวเอาดินมา
ดู
นี่ดินก็คือพวกนี้ดินนี่ต้องใช้น่าจะเต็มตัวเอ้ย
มันจะพอไปเนี่ย
เก็บก่อนเรียบร้อยดินถามว่าเราดินมาเท็ดเอ้ยจะรู ถามว่าเราดินมาทำไมนะผมเราจะวางดินเนี่ยไว้ตรงนี้เนี่ยเห็นไหมคือเราจะวางดินใส่ไปอย่างนี้เลยโอ้โหนี่เห็นปะสวยปะสวยปะพี่สวยปะ
โอเค จบนี่แล้วก็ โอเค ไหน
เห็นปะ
เกี่ยวโง่ดินทับเงินดือ
เนี่ยเห็นปะ ไม่กูให้มึงใส่ทรายพี่กูให้มึงใส่ทรายไม่ได้ให้มาดูดิน
ดูไงดูข้างบนเป็นไงบ้าง
หมายถึงว่าเราใส่ทรายแล้วดูสวยไหม
โอ้
ไม่ได้ให้มึงมาดูดินกูพี่บ้า
<laughs> กูก็นึกว่าเรียกร้องความสนใจ
อะไรครับอะไรครับผม เอาวางต่อไปเราก็จะวางดินปิดโปะแล้วก็ถมพี่เฟรมไว้ข้างล่างนะทุกคนนะ
เฮ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็นเย็น
เราจะปล่อยเรา
ใจเย็นเย็นไว้
เหี่ยวแห้งตายอยู่ข้างล่างนะทุกคนนะลาก่อนพี่
โอ้ยโอ้มืดแล้วมืดแล้วนะมืดแล้ว
ลาก่อนพี่ creeper กำลังจะเกิด
อย่าเว็บอย่าพังเลยนะเว็บพังเลยนะ
ลากันพี่ขอให้ชาติหน้ามีจริงไว้เราได้เจอกันอีก เก็บกันอันนี้เราต้องใช้โอ้โห มันใช้เยอะมากเลยอะดินอะดินเฮ้ยเดี๋ยว
แน่นอนแน่นอนแน่นอน
ดินบ้านเราจะหมดตัวทุกคน ก็ดินบ้านกูหมดมากเลยเนี่ยเดี๋ยว
ไอ้บ้านเดี๋ยวจำได้ว่าดินในบ้านมันมี 6,000 กว่าบล็อกเลยนะ
7,000
โอเคเดี๋ยวอลังการงานสร้าง
หมดแล้ว จะหมดแล้วจะหมดแล้ว จาก 7,000 บล็อกมั้งเหลือประมาณ 3,000 นะเมื่อกี้ไปดูอยู่
โอ้ตายแล้ว
ตอนนี้ดินบ้านเราก็ไม่หลอนะทุกคน
ตายแล้วใช้เปลืองจังเลย <laughs> เป็นเหลือเลยละ
แต่แค่สร้างไอ้โง่ๆตรงนี้ทำไมกูเสียงบประมาณเยอะจังวะ กูไม่เข้าใจคือมันเสียค่าอุปกรณ์แบบเยอะมากเลยว่ะทุกคน โอ้โห
นี่แหละนี่แหละเราต้องยิ่งใหญ่เราต้องยิ่งใหญ่ก็อย่างนี้แหละ
ไม่พอโอ้โห
จึ๊บ
อันนี้แค่เป็นที่เขาเรียกว่าอะไร
จึ๊บ โอเค
ที่ดูปลาการังของพระเจ้านะทุกคนนะ
ที่ดูปากาละ
ก็จะมีไอ้พระเจ้าสองตัวโง่นี่กำลังสร้างตู้ปลาขนาดยักษ์ที่น้องๆบอกว่าพี่เวฟครับเลี้ยงลมไอ้อะไรปลาวาฬ
ใช่ ใช่ประวานไม่ใช่คาดเลยเหรอ
นะครับ เราก็เลยจัดให้ฮะโอเคหลังจากเราทำอันนี้เสร็จแล้วเนี่ยต่อไปที่เราต้องทำเลยคือการเทน้ำไว้ข้างบนเว้ย
อ๋ออะทำไมถึงอ๋อน้ำมันจะไหลลงพร้อมกันงั้นดือ
เทน้ำ ใช่น้ำจะไหลลงพร้อมกัน
โอเค มันฉลาดจริงๆเลยนะ
น้ำพอน้ำมันไหลลงพร้อมกันใช่ไหมแล้วน้ำมันก็จะอยู่เกลที่มันไหลลงพื้น
แล้วกูออกเลยเนี่ย
ไอ้อยู่รอไปก่อนรอไปก่อน
เฮ้ยไม่รอเลยกลัวกลัว
รอไปก่อน
ดู
<laughs>
บอยไปมึงดูลูกน้องเป็นร้อยเลย
มันมี monster กันเยอะเหรอ
เป็นร้อยเลยดูดิ
เอางี้พี่ขุดขึ้นมาบล็อกนึงก็ได้
เดี๋ยว
ขุดมาเพราะกูต้องการคนวางน้ำช่วย <laughs> ว่าน้ำเนี่ยต้องวางเยอะแน่ๆเลยเดี๋ยวขอวางน้ำแป๊บนึงนะทุกคนนะ น่าจะต้องใช้เวลา
ตายแล้ว กูจะขุดขึ้นไปยังไงวะเนี่ย กูให้หน่อยดิบล็อกหนึ่งริม <laughs> ดิแล้วก็ ขึ้นไม่ได้ โอเคมีน้ำไปหนึ่ง
เทเทดีซีเทเลย
เปิบ จบโอเค โอ้ยเลยโอ้ย ถึงละ จบ เฮ้ยเหมือนน้ำมันเทให้เองงั้นเนี่ยดูดิ
ไม่
เนี่ย
เทอยู่ผมเทอยู่มันก็เลยเป็นอย่างนั้น
ใช่ไงพี่ไม่ต้องแล้ว <laughs> อึ๊บโอเค น้ำมันก็ง่ายดีนี่หว่า
น้ำมันง่าย
แล้วทำไมตรงนี้บั๊กวะเนี่ย อย่าบั๊กสิโลก
เฮ้ยรูลืมปิดรูลืมปิดรู
ใส่รูให้ไปท่วมพวก monster ไปเลย
นี่เดี๋ยวปิด
จุบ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 
โอเคทุกคนเรียบร้อยตอนนี้เราก็จะได้เป็นแบบอภิมิหาน้ำที่กำลังเต็ม
ค่อยๆไหลค่อยๆไหล จุบจุบ เรียบร้อยต่อไปเราทำอะไรอ่ะ
ไป ที่เราต้องทำขุดดินออกพี่เฟรม
ขุดดินออก
<laughs>
มึงใส่ดินทำไม
ใส่ดินปุ๊บทำเสร็จปั๊บขุดดินออกปั๊บโอ้โหเรียบง่ายเรียบง่ายเกินเดี๋ยวเบาเสียงก่อน
มันไม่เรียบง่ายเว้ยคือตอนใส่ง่ายแต่ตอนขุดอะยากอยู่นะ
รู้สึก ไม่เราก็ขุดอยู่ข้างบนไงอย่างงูเนี่ยพี่
โอ้
เรา ถามผมได้พี่ถามผมได้ถาม
เอ๊ะตรงกลางเราขุดแก
เราก็ไล่ขุดอย่างนี้เลยเราบินได้นี่
ฮะ
เนี่ยเราก็ไล่ขุดอย่างนี้ไปเลยเนี่ยเห็นไหมแล้วน้ำเนี่ยมันก็ไปข้างล่าง้
โอ
เพื่อที่จะเต็มทุกช่องนะครับผมแล้วเราก็จะทำการปลูกสาหร่ายลงไปเว้ย
ใช่ให้มันโต
แล้วสาหร่ายก็จะไปปรับน้ำให้น้ำมันไม่ดัน monster ลงข้างล่างแค่นั้นก็จบเป็นที่เรียบร้อยครับผมทุกคน
เย้ย
แล้วก็จะมีเขาเรียกว่าอะไรตู้ปลาขนาดยักษ์ในการใช้งาน
ใหญ่เกินใหญ่เกิน
easy อะไรไหม
แล้วต้องปลูกปิงทะเลไว้เยอะนะทุกคนนะมันจะได้สว่างสว่าง
ปิง อ๋อปิงทะเลเออใช่ใช่ใช่
ไอ้แตงกวาดองแตงกวาดองดิ
เราต้องตกแต่งอีกเยอะเอาโอเคทุกคนก็ในคลิปนี้นะผมเดี๋ยวก็ไปแค่นี้ก่อนแล้วกันเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะเดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยพี่เวฟกับพี่เฟรมจะไปล่า
จุ๊บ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 
monster ที่เป็นสัตว์น้ำ
ใช่เอาไปให้หมดเลยใช่ไหม
ที่นะผมเราจะใส่ให้เยอะที่สุดเท่าที่จะเยอะได้แล้วกันเนาะแล้วก็ไอชากังลาวเนี่ยเดี๋ยวพี่เวฟไปจับให้ทีหลังนะซึ่งตอนนี้เรายังไม่มีผึ้งนะทุกคนรอไปก่อนตอนนี้มึงรอชากังลาวไปก่อนโอเคทุกคนเจอกันใหม่คลิปหน้าฝากกดไลค์กดแชร์กด
ดีมาก จะชักกังลาว ใช่
Subscribe
ใช่ครับผม
เพื่อเป็นแรงใจให้พี่เวฟเฟรมด้วยแล้วกันนะผมเจอกันใหม่ part หน้า part นี้ก็
ใช่ใช่ใช่
ครับผมไปละ
กูต้องขุดอีกนานเลยเนี่ย
เราจะ อะไร
เดี๋ยวดูดิโอ้ยขุดยากเดินยากลำบาก
เดินเลย ขุดทีละ2บล็อกเงี้ยทำเป็นปะเนี่ยรัวๆเนี่ยดูดิมึงหันหลังดิหันหลังมาดูฝั่งมึงขุดดิเนี่ย
ไม่เป็นอะ นั่นนั่นนั่นทำไมวะ เฮ
มันจะเสร็จแล้วแหละ
้ยด
นี่ยังูไม่ไปไหนเลยทุกคนดู จักช้า